คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ที่มีคำร้องขอว่าประชาชนก็ควรจะเว้นระยะห่างทางสังคม กิจกรรมต่างๆในที่สาธารณะก็ควรจะงดเว้น แต่การเข้าร่วมงานฌาปนกิจตามวัดต่างๆก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากค่ะช่วงนี้ก็เลยได้เห็นบางวัดก็เริ่มปรับวิถีทางสำหรับเป็นแนวทางปฏิบัติในการเข้าร่วมงานฌาปนกิจ คุณวิภาปิ่นแก้วไปติดตามที่วัดบางไผ่พระอารามหลวงที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีถึงแนวทางการปรับตัวของทางวัดในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ
อุณหภูมิไม่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จึงสามารถผ่านเข้าจุดคัดกรองบริเวณทางเข้างานฌาปนกิจได้ เมื่อผ่านด่านวัดไข้ เจ้าหน้าที่อีกคนทำหน้าที่ติดสติกเกอร์ คัดกรองผู้เข้าร่วมงาน ก่อนเข้างานต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ผู้เข้าร่วมงานทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย หากไม่มีเจ้าภาพจัดเตรียมไว้ให้บริเวณหน้างาน เก้าอี้ถูกจัดเรียงเว้นระยะห่างไม่ติดกัน การบริการน้ำดื่มขวด พร้อมกับหลอดที่บรรจุในกระดาษ ให้ผู้ร่วมงานหยิบด้วยตัวเองเพื่อลดการสัมผัส ผู้เข้าร่วมงานส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวทางปฏิบัตินี้ และพร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
รู้สึกปลอดภัยนะคะ มีการ ป้องกันดีนะคะ ตั้งแต่ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีเจลล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างให้ค่ะ ควบคุมดูแลดีได้มากเลยค่ะ อ๋อ เผอิญเป็นญาติที่สนิทกันค่ะ แล้วก็ถ้ามีการป้องกันดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็เว้นระยะห่างกันอะไรแล้วปิดแมสให้ป้องกันตัวเองแล้ว หมั่นละทาเจลล้างมือป้องกันตัวเองบ่อยๆก็ก็จะดีขึ้นค่ะ เราก็คือเราก็ไม่ต้องกลัว
ครับเรารู้สึกว่าเราจุดเสี่ยงของเราน้อยลง นะจุดเสี่ยงที่จะติดเชื้อ อะไรต่างๆนานาเนี่ยน้อยลงนะก็อยากให้รักษา ระดับมาตรฐานนี้ไว้นะฮะแล้วก็อยากให้ทุกสังคมได้ ปฏิบัติลักษณะนี้นะฮะ
เมื่อถึงเวลาฌาปนกิจ เจ้าภาพจัดแถวตอนเรียงหนึ่ง ให้ผู้ร่วมงานเดินขึ้นเมรุ พร้อมเส้นกำกับระยะห่างของผู้ร่วมงาน ขณะเดินขึ้น มีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ผู้ร่วมงานแต่ละคนทิ้งระยะห่างการเดิน หลังจากวางดอกไม้จันทร์ มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์บริการ เมื่อลงมาถึงด้านล่างของเมรุ หลังจากหยิบของชำร่วยแล้ว มีบริการเจลล้างมืออีกครั้ง เจ้าภาพงานมองว่าแนวทางปฏิบัตินี้อาจจะช่วยให้ผู้ร่วมงานที่มางานรู้สึกปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มากขึ้น
คืออาจจะแบบ
ให้นั่งพักก่อนครับ
อาจจะมาร้อนๆเราอาจจะให้นั่งพักก่อนแล้วลงวัดใหม่ แต่ถ้ามันยังไม่ได้จริงเราก็อาจจะให้นั่งรออาจจะฝากดอกไม้จันทร์ให้ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะก็อุตส่าห์เดินทางมาร่วมงานแล้วเงี้ยค่ะค่ะ
ครับเขาเขาก็โทรมาครับโทรมาแบบขออภัยนะแบบกลัวจริงๆไม่กล้ามาเอออย่างเงี้ยก็มีครับ เราก็ไม่ว่าอะไรกันครับเพราะว่ามันเป็น
เราเข้าใจเนาะ
อ่ามันเป็นแบบ
สถานการณ์แบบนี้
อายุเยอะครับแต่ละคนที่ที่ที่รู้จักกับแกครับผู้ผู้วายชน เพราะว่าเหมือน รุ่นราวคราวเดียวกันอ่ะเขาก็ยังบางคนก็ยังแข็งแรงอยู่แต่เขาก็ไม่กล้ามาครับ เขาก็กลัวกัน
ขณะที่งานสวดอภิธรรมมีแนวทางปฏิบัติคล้ายกัน คือมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายด้านหน้างาน เก้าอี้ผู้เข้าร่วมงานจัดอยู่บริเวณพื้นที่โล่ง ไม่แออัด เว้นระยะห่าง ระหว่างเข้าร่วมงานฟังพระสวด ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย การบริการน้ำดื่มเป็นลักษณะขวด พร้อมหลอดบรรจุในกระดาษ ส่วนอาหารว่างจัดใส่กล่อง และให้ผู้ร่วมงานเป็นผู้หยิบ เพื่อลดการสัมผัสเชื้อ การเดินทางไปร่วมงานศพเป็นความตั้งใจที่ต้องการไปร่วมไว้อาลัยแด่ผู้จากไป และให้กำลังใจกับครอบครัว ขณะเดียวกันในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องมีแนวทางปฏิบัติในลักษณะนี้ เพราะเป็นอีกหนึ่งงานที่มีการไปรวมตัวกันของคนจำนวนหนึ่ง และอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน